เจ้จ่อยคนสวย กิ้งก้างเข้าไป พู้นน่ะ เอฟซีเพิ่นมาเฝ้าพร้อม เจ้จ่อยคนสวย ไปนั่งกินข้าวอยู่ดอนปู่ตาผู้เดียว ถามหาผู้ใดก็บ่อยู่จักคน แม่นบ่ สอนให้มันได้ ข่อยเห็นปลาซิว บู๊ มาหลายแท้เจ้จ่อย บ่ เจ้าต้องสอนไล่ขึ้นไปเด้
มันแม่นฮวกอยู่นี่ ปลาซิว
บ่ สอนลักษณะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แม่ให้มันไปเกยตื้น อุ้ย ฮวกกบตัวใหญ่ปานนี้บ่เจ้จ่อย ป๊าดพี่น้อง ใส่ แมงละงำ เอา มา เฮาสินำเจ้จ่อยไปเรื่อยๆ ป๊าด ฮวกกบตัวใหญ่ปานนี้บ่เย็น คันข่อยเอานี่เสร็จคู่โคมกันลางงางอยู่ ข่อยเลยตนข่อยบ่เอาซื่อนะ คันข่อยเอานี่เสร็จข่อยเอากบคู่หนึ่งอยู่นี่ แต่มันตกใหม่ๆ นะ
จับอยู่สองตัว
โอ้ย ปล่อยมัน ไปไสมานั่น โอ้ครับ ใส่ได้หยัง เบิ่งดู เบิ่ง อย่าฟ้าวเจ็บ โอ้ แมง เอ้า แมงละงำ เอา เสร็จเจ้จ่อยปลาซิว สอนไล่ๆ ขึ้นไปเห็นบ่พี่ อย่าวางซั่นจังซี่เด้อ คันเฮาไล่แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันก็สิขึ้นมาเรื่อยๆ เด้ปลาซิวบาด มันเห็นบ่หมู่นี่ หมู่นี่ มันสิขึ้นมาเรื่อยๆ บาดมันก็สิไปเกยตื้นอยู่พุ้น ฮะ เอามาตะนะ
พุ่นน่ะ เอาอยู่บางหัวกัน
เขียดตาบาดบ่ เป็นแนวใดวะ ใส่
บ่เขียดหมูบ่
ฮวกเขียดอีโม่นี่
เอาอยู่บ่
เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่เอากะถิ่ม
กินได้บ่ล่ะฮวก
ไว้ได้เบิด อุ้ย เอาฮวกคือหลายแท้เจ้จ่อย
เป็นฮวกกินเบิด มันกินได้เบิด
เฮ้ย เอา ข่อยว่าแม่นปลาซิว ว่าแม่นนี่ นี่มีแต่ฮวกกบว่ะ
ไปไสมา
ฮะ ไปส่งน้ำ หมอน้ำ เดี๋ยวขอไปเบิ่งฮวกกบพี่ลุงเพิ่น ให้เจ้จ่อยสอน แต่ว่าฮวกหลายอีหลี เจ้าต้องเอาแพดินี่ แม่ใหญ่จ่อย
อู้ หลายแม่งเฮา เนี่ย
เออ ฮวกเขียดอีโม่ตัวเขาเอิ้น เดี๋ยวขอไปเบิ่งฮวกพุ้น เจ้จ่อยสอนไป นี่ละ เจ้าสอนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ ฮะ แบบว่าจังซี่ แม่น คันแพนี่ดับ เอา บ่ เดี๋ยวเฮาไปพุ้น ว่ามีหว่านปลาซิวบ่ได้แถวฮวก ฮวกเต็มเลย นี่ โอ้ย กัดป้ายกับป้ายโลด ฮวกเขียดอีโม่นะ เดี๋ยวฮอดยามเบ็ดกบเฮามาใส่เบ็ดกบกัน คันกบมีจังซี่ มันก็ต้องมีเบ็ดกบพี่น้อง ไสล่ะ ไอ้นี่เพิ่นนะ ฮวกกบอยู่ไส
โอ้ย นี่เด้ อย่าบ่ได้ตัวเด้
เฮ็ดจังได๋เอา
อยู่หน้า มันของ น้ำมันของ เออ น้ำมันของ
ป๊าด พี่น้อง
เออ นี่เด้ มันมา มันบ่อ้อม มันบ่หัวกบอยู่นี่
มันขอนติ
น้ำมันขอน
งุ้มเอาโลดบ่บาดนี้
งุ้มเอาโลดแล้ว เออ กวด กวดเอาโลดแล้ว มันอยู่ต้องลองแตงแรง
โอ้
น้ำมัน
เจ๊จ้อยเจ้าบ่ฮู้สูตรการหาคือเพิ่น บักอันนี้กินได้บ่พี่ลุง
ไส
อยากลองนี่เอาบักอันนี้ไหม เออ
โอ้ย ก็กินบ่ได้แล้วเนาะ
นี่หอมคักเจ๊จ้อย ครับ กินให้เบิ่งแหน่ เบรกหนึ่ง เอาเด้อ ฮะ มันมีฮอยกัดแม่นบ่ บ่อยากให้ผู้ใดตั๋วได้วะ
กินได้ บ่ข้อ กินได้
แม่นบ่เย็นนี่ ใส่มาพี่ลุง คันมีแนวกัดมันต้องกินได้วะ เออ
อยู่เด้บางหั่น หาหน่วยมัน
โอ้ กระรอกกระแตกินอยู่เด้นี่ เดี๋ยว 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 นี่ เบิ่ง
จอยมาอยู่โฮมสิจอย
หล่นใหม่ๆ เลย
จอย มันมาสอน มันมาบ่อนอยู่โฮมสิ
ใจเย็นๆ เราเอา เราบ่หนีง่ายดอก คันเห็นมันบ่อนคักปานต่อหน้าต่อตาเรา ขนาดอยู่กลางไฮ่นาเขาเจ้าเรายังไปสอนอยู่
นำภาษาหยังสิว่า
เออ ขนาดเขาเจ้าหว่านเข้ากลางไฮ่นา เรายังไปสอนเอาอยู่ เฮ็ดจังได๋
เป็นนี่สิหมู่อะไรนกใส่เบ็ดว่ะ
บ่ หามาติล่ะ ข้อยสิไปใส่เบ็ด
จ้อย จ้อย บอกน้ำมั่ว
มันเลิกเด้ล่ะแถวนั้น มันสอนวิ่งบ่ได้เด้ ต้องเป็นแพตัว โอ้ย คาวเดียวหวาเอ้ย
คาวเดียวแม่
ใหญ่กว่าของพี่ลุงเด้นี่ มีตัวใหญ่ๆ เลยแบบเอฟๆ อะ
มันหอมสิเป็นขาแล้ว
อาทิตย์หน้าตัดขานี่
เออ หมูยโป่งดงๆ เลยจ้อย มันก็ตัดอีกคือเก่า
โอ้ย พี่น้อง
จ้อย คือตัวใหญ่ตัวอ้วน มันหอมสิตัดขาแล้วนะ
กินบ่ เอาสิกินดิบ เอานี่ล่ะ โอ้ย อย่าไปทั่วหลาย เออ อัปเดตล่าสุดสถานการณ์ของเจ๊จ้อยที่ผู้บ่าวสนใจน่ะ
เออ
เพิ่นถามว่าอยากไปเบิ่งเฮือนเจ้า เจ้าสิพาไปบ่ เรื่องจริงเด้นี่ ไปถ่ายรูป ไปถ่ายเฮือนเจ้าให้เบิ่งแหน่ หมายถึงว่าไปกินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนเจ้าจั่งซี้ เจ้าพร้อมบ่
พร้อม
เอา ข้อยถามเจ้าพร้อมบ่นี่ เอา เข้าใจว่าเขาอยากเบิ่ง เขาก็เบิ่งอยู่ในไอ้คลิปเฮานี่แหละ แต่ว่าเขาอยากให้เจ้าพาไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน ว่าเขาสิตัดสินใจมาบ่มาน่ะ เจ้าพร้อมบ่ ฮะ เอา สิเอาบ่ผัวนั่นแหม ฮะ เออ คันเอาแล้วสิให้ไปบ่บาดนี้
เอาอยู่ บ่ลงไปถึง
โอ้ แล้วเว้าบ่ฮู้เรื่องปานนั้น แล้วอยากได้ผัวก็จักสิหาจะให้แนวใด โอ้ ขังดินี่ เอาผ้าเอาใดมาถิ่มพร้อมว่า ว้าว ว้าว เอา ไว้ผู้ใดตั๋วได้ มาลองกันเลยคำแรก กลิ่นหอมบ่มี กิน เจ้ากิน กินเลย เอา กินให้เบิ่ง มันแม่นอีหลีอยู่บ่ พี่ลุงเก็บมาสะอาดสะอ้าน
แต่บักละมุดยังกินได้เนาะ
แต่บักละมุดจะกินได้ เจ้าว่ามันเป็นบักละมุดซ้ำบ่ เอา เอา
มันหวานบ่
จักแล้วเขาว่าคือมันคือมัน มันคือมันอยู่ดิ กินได้บ่บาด บ่ย่านเบียร์บ่วะ
กินจ้อย
จัดไป
เมากินแล้วมันเมา
รอดตายแต่ผู้อื่นกินหลายสมเพื่อน มันบ่มีรส มันบ่มีกลิ่นน่ะ พี่ลุงควรจะกินบ้าง บอกตายแต่ผู้อื่นกิน เอา จัดไป จัดไป เบิ่งเจ๊จ้อยสอนอยู่นี่เกินกว่าสิได้หน่อยได้หลาย เพราะว่าเฮาก็ต้องเอาไปหมกอยู่แล้ว เราสรุปว่าผู้บ่าวเขาสิไปเล่นเฮือนเล่นซานนี่ให้ไปบ่เดี๋ยวนี้ เออ ข้อยก็ต้องไปได้กัน แต่เขาสิฮู้บ่ว่าเจ้ามีเฮือนมีซานอีหลีน่ะ เขาสิหาว่าหลอกลวงตั๋วเขา เขาบ่อยากให้เบิ่งว่าบ่าวมีร่วมกับเจ๊จ้อยตั๋วคน โอ้ย ฮวกกบนี่ตัวใหญ่ๆ สิซื้อเอาต่อลาวดิ ฮวกกบนี่นะ โอ้ ผู้อื่นเขาสิสอนก็บ่ได้แล้วเนาะ เจ้ามาดักก่อนหมู่แล้วเจ๊จ้อย บ่มีผู้ใดมา อ้าว มีเจ้าผู้เดียว ข่อยเฝ้าอยู่นี่ เป็นหยังข่อยสิบ่ฮู้เดี๋ยวนี้ บ่มี บ่มี บ่มีฮอยสอน ถามข่อยนี่ เจ๊จ้อย เอาสรุปง่ายๆเด้อ ผู้บ่าวเพิ่นทักบอกว่าพาไปเบิ่งบ้านเจ๊จ้อยแหน่ เจ้าสิว่าจั่งใด
ไปได้
ไปได้แม่นบ่ ฮะ โอเค เอาซี้นไปลาบบ่ คือจั่งใด ข่อยสิเลี้ยงเอง เอา คันเจ้ามีโอกาสสิได้ลูกได้ผัว ข่อยก็ยินดีนำ ข่อยสนับสนุนนั่นแหม เอาซี้นจักถุงบ่มื้ออื่น โอเค ซี้น เหล้าเด้ เจ้าสิออกบ่บาดนี้ ให้ไผซื้อ เอาผู้ใดเขาสิมาหาเจ้า คบกันบ่ทันฮู้จักกัน เจ้าสิให้เขาโอนเงินมาให้แล้ว เจ้าจริงจังแน่เจ๊จ่อย จริงจังแน่ เหล้าไหไก่โตเลี้ยงข่อยบ่ได้บ่ ค่าข่อยติดต่อให้บ่ คันหยัง คันหยัง เอาเว้ามาให้มันเคลียร์ดู ตัวใหญ่คัก เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เทิงมาอัปเดตเจ๊จ่อยส่อนฮวก แล้วก็อยู่บริเวณนี้นะ โรงพักฮ้าง แต่ว่าบ่อนเต็มอยู่ มีแต่ฮวกพี่น้องพุ้นนะ ยุบยับยุบยับอยู่ ฮะ
มันแม่นฮวกอยู่
อิหยังซั่น
มันปลา
โอ้ ปลาซิวบ่
แม่น
ปลาซิว แล้วก็อ้ายที่ถามถึงว่าพาไปเบิ่งบ้านเจ๊จ่อยแหน่ บ่เกินมื้อสองมื้อ เดี๋ยวบ่าวมีจัดให้เด้อครับเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าตั๋วเจ๊จ่อยเด้อ อย่าให้ความหวังเจ๊จ่อย ให้ลาวผิดหวังเด้อพี่น้อง ลาวแฮงสิเลี้ยงเหล้าไหไก่โตบ่าวมีอยู่ <laughs> เอา ขอบคุณครับ เจอกันพี่น้องผมกับเจ๊จ่อยคนสวยมาส่อนฮวกเนาะพี่น้องเนาะ เอา มีหยังฝากไปถึงผู้บ่าวบ่ มีหยังฝากไปถึงผู้บ่าวบ่ ฮะ คึดฮอดเลย บ่ทันเห็นหน้าผู้บ่าว คึดฮอดผู้บ่าวแล้ว หากินเก่ง บ่าวมีรับประกัน มีเฮือน มีนา หากินเก่ง ส่ำนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ ลุกนึ่งข้าวได้บ่เดี๋ยวนี้ มีเฮือนมีซานหากินเก่งเพียงพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไปเจ๊จ่อย ข่อยเมือเด้อบาดเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม โอ้ เจ๊จ่อยคนสวยนี่เนาะ ขยันแท้ๆ